เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ศึกลีกวันอังกฤษ ปีเตอร์โบโรเปิดบ้านพบกับอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดเวลา สองนาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเจ้าบ้านปีเตอร์โบโร ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบเอ็ด เกม เสมอ หนึ่ง เกม แพ้ แปด เกม ยิงประตูได้ สามสิบแปด ประตู เสียประตู สามสิบเอ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ แปด เกม เสมอ เจ็ด เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สามสิบห้า ประตู เสียประตู ยี่สิบห้า ประตู มากันที่ผลงานในศึกลีกวันอังกฤษในปีนี้ของทั้งสองทีม เริ่มจากทางฝั่งปีเตอร์โบโรลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบหก นัด อยู่อันดับ สี่ ของตารางคะแนนมี แปดสิบสี่ คะแนน ชนะ ยี่สิบห้า ครั้ง เสมอ เก้า ครั้ง แพ้ สิบสอง ครั้ง มาต่อกันด้วยทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบหก นัด อยู่อันดับ ห้า ของตารางคะแนนมี เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน ชนะ ยี่สิบสอง ครั้ง เสมอ สิบเอ็ด ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของปีเตอร์โบโร ชนะ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ยิงประตูไปได้ ห้า ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ด ชนะ สอง ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู ห้า ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของปีเตอร์โบโร ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ด ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของปีเตอร์โบโร จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ประตู มาต่อทางฝั่งของอ็อกฟอร์ดยูไนเต็ด จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ประตู เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้จะจบที่อ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สี่ ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่อ็อกฟอร์ดยูไนเต็ดชนะปีเตอร์โบโรด้วยผลสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง